จับเลยลูกอุ้มเลย อ่ามันนอนแล้วน่ะ อืม ไอ้ดาวสีขาวไอ้ดาวสีขาวอ่ะ
เอาลูกเอาตัวนี้
<laughs>
เอาตัวนี้
ใส่แมสให้เขาก่อนใส่แมสให้เขาก่อนเขาแมสเขาหลุดอ่า
เอาลูกเอาตัวนี้อุ้มเลย
ไอ้ดาวสีขาวอาซีเบลสีขาวลูก
ตัวนั้นไปแล้ว
<laughs> อยากได้แต่เดิม
ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้ตัวเมีย
<laughs>
ชิกกี้ชิกกี้ตามองไม่เห็นเวลาจับมันต้อง
ต้องจับข้างหลัง
มัน
เหรอคะต้องจับข้างหลังใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อมันขนมันบังตาหรือเปล่า <laughs> ขนมันเยอะ
เพราะว่าว่าขนบังตามัน อะไร ฮะ
ไอ้ดาวอุ้มตัวนี้เนี่ยซีเบลซีเบลอุ้มตัวขาวนี่สวยนี่สีขาวเนี่ย เมื่อกี้ขนมันอีลุงตุงนังไปหน่อย
จับต้องปีกลูกจับปีกมันอย่างนี้ลูก
กดปีกไว้กดปีกไว้
อ่ะอุ้มอ่ะอ่าอย่างนั้นแหละอ่าอย่างนั้นแหละลูก
โอ้ยเก่งมาก <laughs>
แบมือแบมือ เอาหาไว้บนมืออย่างนี้เดี๋ยวมันจะไปโดน
จับได้ไหม เอ้ยไปแล้วนู่นนู่นซีเบลนู่น ข้างใต้ มาแป๊บเดียวได้นกแล้ว
อ่าซีเบียมือมา
เอาไปแล้ว
เอ้า ต้องจับช้าๆลูก
<laughs> มาไหมมาไหม ไปไหนแล้วล่ะ
อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นอย่าเดี๋ยวก็ต้องยื่นมือเข้าไปอย่างเงี้ยบางอะไรอย่างเงี้ยมันจะจับเบาๆจักรจี้จักรจี้หรอก มดกัดเจ็บกว่า จับเป็นเป็นมดกัด มดกัดเจ็บไม่น่ากลัวนะ ไปเลยเดี๋ยวไปทำไปเดี๋ยวเสียกันไม่ต้อง ช้าๆเห็นไหมมีกลัวกัน ช้า ช้า ช้าๆเลย โอ้ย